สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจาก YouTube ช่องงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อตัวนี้มาแบ่งปันนะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะถักใส่เอง เพราะชอบที่ลายนะคะ ไหนๆถักแล้วก็เลยอัดเป็นเป็นวิดีโอมาแบ่งปันเพื่อนๆซะเลยนะคะ ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะ ครูแนะนำให้ดูวิดีโอครูไปจนจบก่อน แล้วจึง ดูว่าตัวเองสามารถที่จะถักได้ไหม แต่ถ้าคนที่ตั้งใจจริงๆ ครูก็ว่าถักได้นะคะ เพราะครูสอนทีละแถวเลย เสื้อถักตัวนี้ครูทำ อี พี แบบเยอะมากเท่าที่ครูทำวิดีโอมา สี่ห้าร้อย วิดีโอนะคะ เพราะว่าครูต้องสอนทีละแถว เนาะจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า อี พี อะนะคะ แต่พอพ้นช่วงนี้ไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะง่ายแล้ว ถ้าใครจะถักตามเสื้อตัวนี้นะคะ ต้นแบบนี้ครูใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ ยี่สิบ ประมาณ สาม กลุ่มนะคะ แล้วก็เข็ม เข็มก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ จะใช้ สามทับศูนย์ สี่ทับศูนย์ หรือใครถนัดที่จะใช้เข็มเบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่ง ขนาด หนึ่ง มิลอะไรเงี้ย เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่จำกัดในเรื่องของ ของการใช้เข็มนะคะ แต่สำหรับ เอ่อ ใครที่ใช้ด้ายอื่นๆ ครูต้องรบกวนให้ลองถักตามขั้นตอนแรกนะคะ แล้ว เอ่อ วัดรอบศีรษะเราว่าสามารถที่จะสวมได้ไหม นะคะ ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆวิดีโอที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณค่ะ